ค่ะวันนี้ดูโคนต้นหรือกิ่งชะอมเนาะ ว่าจะปักชำเดี๋ยวดูด้านนี้กัน น่าจะโอเคเนาะ เอากิ่งโตๆพอดีเมล็ดพันธุ์หมด ซื้อมา 4-5 ปีก่อน เพาะหมดแล้ว เราก็ขายต้นกล้าหมดแล้ว ปีนี้จะลอง ประมาณ 4-5 ปีก่อนเคยปักชำกิ่งนะ แต่มันจะรากมันจะออกช้านิดนึง วันนี้ก็จะใช้ตัวช่วย ใช้ดินแบบนี้ปักชำแล้วก็ ผงกันอะไรนะ ไม่ให้แบบบางคนก็บอกว่า เร่งให้มันออกรากเร็ว แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ เห็นชาวญี่ปุ่นบอกว่าไม่ให้มันเป็นเชื้อรา เวลากิ่งปักชำไปในดิน เรารดน้ำมันจะเกิดเชื้อราง่าย แล้วจะ เหี่ยวตายได้ ก็จะใช้ผงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะจะเริ่มจากจุดนี้ก่อน ต้นนี้ก่อน ชะอมนี่กลัวหนามกลัวหนามมากที่สุดเลย เดี๋ยวตัดต้นนี้ออก อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ ประมาณนี้ ถ้ามันยาวไปมันก็เกะกะ เวลาปักชำเก็บพื้นที่ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้คืบกว่าๆโอเค เดี๋ยวนะ กลัวหนาม ขนาดใส่ถุงมือก็กลัวนะเนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้มันเป็นผงแป้ง เตะ แล้วก็จะปักลงเลย เดี๋ยว เจ็บ จัดระยะ เดี๋ยวก็จะให้น้ำ แล้วก็ไว้ที่อุ่นๆ กินน้ำมันจะหนาวอยู่ ต้องหาอะไรมาคลุม จริงๆ ถ้าปักชำช่วงเดือน 9 เดือน 6 เดือน 7 นะจะ work แต่นี้กิ่งมันยังไม่มี มันยังอ่อน ดินนี้มันจะดี มันมีคุณสมบัติพิเศษ เวลาเราให้น้ำปุ๊บ ดินมันจะไปให้อะไร ไปรัดไอ้ตรงกิ่ง ให้มันแน่น กิ่งปักชำ